คำถามที่ยังค้างคา
สวัสดีครับ ชื่อ Rich อายุวัฒน์ปาลสมิธรับบทเป็นหมูหวานครับ หมูหวานเนี่ยจะเป็นคนที่เนิร์ดที่สุดในกลุ่ม แล้วก็ดูเหมือนกับเป็นคนที่คิดอะไรอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะมีหลักการกับทุกเรื่อง เวลาอยู่ในกองผมจะเป็นคนที่แบบยิงมุกตามคนอื่นไม่ค่อยทัน ทุกคนในกอง Waterboy เนี่ยจะเป็นคนที่ครีเอทีฟมากๆ แล้วก็กวนๆขนาดนี้มาก่อน ผมก็จะแบบ เอ๊ะเล่นอะไรกันตัวละครของหมูหวานเนี่ยชุดว่ายน้ำของเขาจะเฉยๆ แต่ว่าก็จะมีบางครั้งที่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำที่เปิดเผยเนื้อหนังมากหน่อย หนัง Waterboy ครับไม่ได้โฟกัสแค่คำว่ารักใสๆวัยรุ่นชอบ แต่ว่าจะมีมิติอื่นที่สำคัญไม่แพ้กันเข้าที่เตรียมตัวระวังไปดู Waterboy รักใสๆวัยรุ่นชอบ ภาพยนตร์ของคนชอบโชว์แมน ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้